สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่สบายนะครับมา2-3 วันแล้วนะครับ เลยไม่ได้รีวิวรถตั้งแต่วันที่ผมไปเอารถคันนั้นกลับมาจากนครราชสีมานะครับ เป็นวีโก้แชมป์นะครับ ที่ลูกค้าจองไว้นะครับ ที่ขับมานะครับคันนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคิวทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะ ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ วันนั้นที่ผมขับมานะครับ ลูกค้าจองแล้วนะครับ ส่วนคันนี้ก็จองแล้วอนุมัติผ่านไปแล้วนะครับคันนี้นะครับ ส่วนคันนู้นนะครับก็ ลูกค้าที่อยู่ฟาร์มกุ้งกาฬสินธุ์นะครับ แล้วคันต่อไปก็เป็นของคำชะอีนะครับ อันนั้นคือจองหมดแล้วนะครับ ลูกค้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมแนะนำรถกันเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็น โตโยต้าวีโก้แคปนะครับ คันนี้ 2.5 ปี 2006 จด 2007 นะครับ หรือว่าปี 50 นะครับ ปี 2007 นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมเดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ สภาพรถสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ราคานะครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะแพงขึ้นนะครับ ผมก็ขายตามแพงซื้อมาแพงก็ขายแพงนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้แจ้งในท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพาดูรถกันก่อนนะครับ ราคาสามารถต่อรองได้ไหมต่อรองได้นะครับคันนี้ นะครับ แล้วก็อยู่ด้านข้างในก็มีอีกหนึ่งคัน แล้วก็ด้านหลังบ้านอีกหนึ่งคัน มีเข้ามา 3 คันนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็น Vigo 2.5 จะเป็นตัว G นะครับ ตัว G นี่จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เป็นตัว G นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับล้อแม็กปัดเงาใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยอะไรต่างๆ สภาพ แบบสภาพสวยๆเลย เหลือแค่ติดฟิล์มใหม่นะครับ ติดฟิล์มประหลอดใหม่เท่านั้นเอง นอกนั้นยังไม่ทำอะไรเลยนะครับคันนี้ล้างอัดฉีดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ติดฟิล์มใหม่นะครับ ภายในนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ดูนะครับพวงมาลัย G นะครับแอร์แบ็กนะครับถุงลมนิรภัยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ ภายในก็ถือว่าสะอาดมากนะครับ หลังคาเบาะแคปมีให้พร้อมเรียบร้อยทุกอย่างนะครับพื้นพรมอะไรต่างๆ สภาพสวยงามนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพารายละเอียดต่างๆกันเลยนะครับ อันนี้ยังเก็บงานไม่เสร็จ 100% เดี๋ยวทางไงก็เก็บเสร็จก็จะลงรีวิวก็ได้นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับอาจวันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าดูขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาชมกันเลยดีกว่ากับ Toyota Vigo 2.5 ตัว G ตัวท็อปสุดเลยนะครับ คันนี้ราคาท้ายคลิป นะครับแต่ที่แน่ๆคือลูกค้าที่ติดไม่เยอะนะครับติดเครดิตติดไม่เยอะนะครับไม่ใช่ติดคืนรถยนต์ติดมอเตอร์ไซค์อะไรติดเยอะๆนะ ออกได้ครับติดเล็กๆน้อยๆเราช่วยดันได้นะครับคันนี้นะครับถ้าลูกค้านะครับ ติดเครดิตนะผมย้ำเลยว่าต้องดาวน์อยู่ที่ 35,000 บาทขึ้นไปทุกคันเลย
ก็พอดีมี
นะสายเข้ามานะครับก็โทรมาสอบถามเรื่องรถนะครับเนาะไปเลยนะครับกันชนหน้านะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอนนะครับสภาพกันชนหน้าสวยๆนะครับหมายเลขทะเบียน6609นะครับคันนี้นะครับ <coughs> กันชนหน้าไม่มีร่องรอยไฟตาเดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมโรงงานมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เป็นสีเดิมนะครับกระจกด้านหน้าเป็นโตโยต้าเดิมแท้แน่นอนนะครับด้านข้างก็เป็นโทนสีเดิมของโรงงานนะครับล้อแม็กนะครับเป็นยางปี 2022 นะครับคันนี้ล้อแม็กสวยด้วยนะครับบันไดข้างมีแถมมาให้นะครับสีเดิมนะครับอันนี้กระจกหลังคาไม่มีชำรุดนะครับไม่มีผุไม่มีอะไรเลยนะครับสภาพถือว่าสวยงามกระจกมองข้างหลังด้านเป็นโคเนียมนะครับเรียบร้อยนะครับบันไดข้างมือจับโคเนียมนะครับคันนี้ ด้านข้างนะไปเลยนะครับคราวนี้ประตูด้านข้างก็สภาพของเดิมแท้โรงงานทุกอย่างนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับอันนี้ไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะครับหลังคานะครับไม่มีรอยบุบรอยบี้แน่นอนนะครับบางๆเดิมนะครับสีเดิมๆบางๆทุกอย่างเลยนะครับคันนี้สภาพบอกได้เลยว่าสีเดิมก็คือเดิมแท้แน่นอนนะครับก็คือเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับก็ถือว่าสะอาดสะอาดดีนะครับเบาะก็โอเคนะครับ ดูนะครับคอนโซลอะไรไม่แตกไม่หักนะครับก็ ภาษีปีต่อให้เรียบร้อยนะครับภาษีปี68นะครับภาษีปี68ต่อให้เรียบร้อยด้านข้างก็สภาพสวยๆประตูด้านข้างก็ของเดิมนะครับเนื้อสีด้านข้างก็เป็นของเดิมไม่มีร่องรอยการทำสีมาแน่นอนนะครับสวยๆใสๆบางๆนะครับกระจกด้านท้ายเป็นโตโยต้าเดิมเส้นไล่ฝ้ายังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดขนแมวแม็กไลเนอร์ไม่มีการบรรทุกหนักมาแน่นอนนะครับก็ถือสภาพโอเคด้วย นะครับแล้วก็ด้านข้างฟังเสียงนะไม่มีตำหนินะครับเครื่องดีคัสซีสวยด้วยนะครับคันนี้ กันชนท้ายใส่ตัวใหม่ให้เลยนะครับไฟท้ายไม่มีแตกกันชนท้ายใส่ตัวใหม่ให้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเคไหมด้านท้ายเดี๋ยวผมดูท้ายให้ครับด้านท้ายนะครับสภาพด้านท้ายเม็ดองเม็ดอาร์คสภาพเดิม นะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับ ก็มีการเก็บสีฝาท้ายมาเล็กน้อยนะครับก็สภาพโอเค นะครับก็ยังสภาพเดิมๆนะครับไม่เป็นสนิมไม่ผุแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับโอเคเลยนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นะเป็น 2.5 ตัว G นะครับคันนี้เป็นตัว G ตัวท็อปสุดเลย นะครับกับคันนี้นะ ฝั่งทางด้านนี้ก็ไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับสภาพสวยเต็มนะครับคันนี้ก็ราคาไม่แรงนะผมว่าบอกได้เลย เราคันนี้ราคาจะแรงอยู่นิดนึงนะครับก็ลูกค้าก็ต้องดูด้วยนะครับอันนี้มันเป็น 2.5G นะครับ <coughs> ไม่สบายที่รีวิวยากมากเลยขออภัยด้วยอาจจะไม่ยาวนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดมากยังไงก็โทรวิดีโอคอลมาคุยกันดูได้นะครับเดี๋ยวด้านข้างนี่เก็บรายละเอียดให้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยรีวิวให้แบบเต็มที่ไม่ได้ลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว <coughs> นะครับ ดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับห้องเครื่องนะครับดูนะครับก็ค่อนข้างที่ฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาสภาพเดิมนะครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นตัวเดิมของโรงงานนะครับเครื่องนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเห็นไหม ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลซึมไหลลงท่อไอเสียเลยแล้วก็ตัวด้านท้ายด้านหลังไม่มีน้ำมันเครื่องซึมไหลลงไปนะครับสภาพน้ำมันเบรกก็ใสดีนะครับ สายพานไทมิ่งนะครับอันนี้ปั๊มฟรีปั๊มแน่นดีด้วยนะครับกระปุกน้ำยาเดิมนะครับแผ่นเพจนะครับไม่มีการยิงใหม่มาแน่นอนนะครับสภาพถือว่าโอเคนะเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มคานนงคานหน้าสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ วันนี้จะไม่เอายาวมากเท่าไหร่นะครับก็สตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ฟังกันเลย นี่นะครับหลายคนสงสัยว่า รถไมล์น้อยหรือกอไมล์เป็นยังไงวิธีดูไมล์เสียนะครับดูนะครับเห็นไหมลูกค้า เนี่ยมันจะกระพริบขึ้นแทบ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 นะครับเดี๋ยว ผมให้ดูเห็นไหมมันกระพริบแพบแพบแต่ตัวเลขมันจะไม่มีนะครับเห็นไหมมันจะไม่มีตัวเลขนี่คือเรียกว่าไมล์เสียนะครับไมล์เสียสามารถซ่อมได้นะครับแค่ ไม่กี่บาทเองนะครับเดี๋ยวมีช่างเขาทำให้ได้นะครับก็สามารถได้ วันนี้เครื่องดังนิ่มมากไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับดู คันนี้เครื่องดีมากเลยนะครับ สวยๆใสๆนะครับเครื่อง แล้วก็ไม่มีการ remap ไม่มีการอะไรทั้งสิ้นดูผมสตาร์ทแล้วผมให้ดูวัดรอบอะไรต่างๆนะครับดู เห็นไหมครับฟังเสียงเครื่องยนต์ บอกได้เลยเครื่องแน่นดีมากนะครับสำหรับคันนี้ เครื่องดีจริงแท้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ ดันไอไหมนะครับดูนะครับ เครื่องนะครับเครื่องดีแท้แน่นอนบอกได้เลยว่า <coughs> เครื่องคันนี้ดีมากเลยนะครับ นะครับ เอามาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดเครดิตติดบูโรออกได้หมดนะครับคันนี้ก็ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น โตโยต้าวีโก้นะครับ 2.5 ตัว G นะครับตัวท็อปสุดเลยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคันนี้ราคาถ้าเป็นเงินสดนะครับ 205,000 บาทต่อรองได้นะครับ 205,000 บาทต่อรองได้ส่วนถ้าเป็นเงินดาวน์นะครับเพิ่ม 10,000 บาท 215,000 บาทนะครับแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ดาว 35,000 จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับดาว 35,000 จัดไฟแนนซ์ได้ธนาคารด้วย CIMB นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านท่านเลย นะครับเราดาว 35,000 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับติดเครดิตติดบูโรก็ออกได้เหมือนกันนะครับติดเครดิตติดบูโรออกได้เหมือนกันนะครับดาวเริ่มต้น 35,000 บาทเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมได้เลย 0985984026 ราคาเงินสด 205,000 บาทต่อรองกันได้นะครับต่อรองกันมาได้นะครับส่วนถ้าเป็นลูกค้าเงินดาว 215,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้น 35,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 180,000 บาทนะครับคำนวณค่างวดให้ลูกค้าได้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของวีโก้คันนี้โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับคันนี้น่าจะมาแพงหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรถ้าใครอยากได้185คันนู้นนะครับเป็นตัว E นะครับ185นะครับก็ยังมีนะครับ 185,000 บาทเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับอันนี้เป็นตัว E นะครับเป็น 2.5 ตัว E นะครับอันนี้ตามสภาพนี้นะครับ 185,000 บาทนะครับก็เป็น โตโยต้าวีโก้ 2.5 ตัว E เหมือนกันนะครับนี่อันนี้ก็ 185,000 บาทนะครับลูกค้า นะครับอันนี้ราคาเงินสดนะครับราคาเงินดาวก็ 195,000 บาทอันนี้ปี 2008 นะครับคันนี้ ดูนะครับคันนี้ อันนี้ก็นะครับบมนะครับ5675นะครับเงินสด 185,000 บาทนะครับ สภาพนี้เลยนะครับตามนี้เลย เงินสดนะครับ 185,000 บาทนะครับสภาพนี้เลยนะครับเครื่องดีเหมือนกันนะครับ 185,000 แต่จะมีตำหนิอยู่ตรงท้ายนี่นิดๆหน่อยๆนะครับนี่ นะครับนิดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีตำหนิบ้างเล็กน้อยอันนี้คือ 185,000 บาทรอชมคลิปได้นะครับก็ ติดตามได้นะครับรอชมคลิปได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมลงให้ดูพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตอันนี้ก็ 185,000 บาทนะครับอันนั้น 205,000 บาทนะครับ อันนี้ นะครับอันนี้เป็นตัว E นะครับรถโดนท้ายมานะครับอันนี้รถโดนท้ายมานะครับโดนชนท้ายมานะครับผมก็ไม่ว่านะครับอันนี้นะครับนี่ขายถูกนะครับโดนชนฝั่งด้านบนนิดหน่อยนะครับด้านท้ายนะครับ 185,000 บาทนะครับคันนี้ได้เลยนะครับก็เข้ามาดูรถได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจคันไหน โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0985984026 เข้ามาลองขับได้ครับ มี 4 คันนะครับ ตอนนี้มี 4 คัน รถรุ่นนี้มีอยู่ 4 คันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 185,000 บาทนะครับ จนถึง 215,000 บาท สนใจคันไหน โทรเข้ามาศึกษากันได้ โทรเข้ามาหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เจ็บคอมากจริงครับ รีวิวเยอะไม่ได้ ขออภัยด้วย อาจจะได้เว้นวันพรุ่งนี้อาจไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรหาได้เลยติดเครดิตติดบูโรออกได้นะครับสำหรับคันนี้โทรเข้ามาได้เลยครับ 0985984026 ครับ